KitchenMe สวัสดีค่ะ วันนี้พาเพื่อนๆมาทำสลัดมันฝรั่ง ถ้วยนี้เราก็จะนำเกลือกับน้ำสะอาดนะคะ ผสมกัน จากนั้นก็จะนำแอปเปิลแจ๊สสักประมาณครึ่งลูกนะคะ ลูกไม่ได้ใหญ่มากเนาะ ให้เราหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็เอาไปแช่ในน้ำเกลือเลยนะคะ อันนี้ก็จะช่วยเพิ่มรสชาติ แล้วก็จะทำให้แอปเปิลไม่ดำด้วยค่ะ หอมหัวใหญ่หั่นเต๋านะคะ ปริมาณก็ประมาณสัก1/4หัว เราใช้แตงกวา1ลูกค่ะ ให้เราหั่นบางนิดนึงนะคะ ถ้าใครจะใช้แบบที่ขูดบางๆแบบนั้นก็ได้เช่นกัน จะผ่าครึ่งหรือว่าจะเอาแบบเต็มลูกเลยก็แล้วแต่สะดวกเลยค่ะ เราจะคลุกแตงกวากับเกลือนะคะ ขยำขยำให้เข้ากัน จากนั้นก็พักทิ้งไว้ก่อนนะคะ แครอทหั่นเต๋าค่ะ ปริมาณกะเอาได้เลยนะ มันฝรั่ง1หัวนะคะ ก็หั่นเต๋าเช่นกันค่ะ เราจะนำมันฝรั่งกับแครอทไปต้มหรือว่านึ่งให้สุกก่อนนะคะ จากนั้นเดี๋ยวไปดูส่วนของแตงที่เราคลุกกับเกลือไว้นะ ให้เรานำมาบีบน้ำออกค่ะ นำมันฝรั่งที่เรานึ่งหรือว่าต้มสุกแล้วนะคะ มาปรุงรสนิดหน่อยด้วยเกลือแล้วก็พริกไทยดำ จากนั้นก็นำส่วนผสมอื่นๆนะคะ ใส่ลงไปให้หมดเลยค่ะ เราใส่ถั่วแระญี่ปุ่นลงไปด้วยนะคะ ในส่วนของน้ำสลัดวันนี้ก็จะเป็นน้ำสลัดเต้าหู้นะคะ ถ้าใครอยากรู้ว่าทำยังไงก็ดูที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยเนาะ ก็จะเป็นคลิปของอีกช่องหนึ่งนะคะ ใส่ลงไปตามต้องการเลย จากนั้นคลุกเคล้าทั้งหมดให้เข้ากันนะคะ เวลาทานเราก็จะทานคู่กับผักสลัดค่ะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับสลัดมันฝรั่งทำง่ายมากๆนะคะ แล้วก็ส่วนตัวรู้สึกว่ามันรสชาติดีนะ ไม่ได้จัดจ้านนะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับน้ำสลัดด้วยเนาะ ลองไปทำดูค่ะ